เรื่องรถ SUV เลือกไม่ถูกนะครับ AB Premium Motor เลือกให้ครับอึดถึกทนประหยัดน้ำมันไม่ใหญ่มากเกินไปซ่อมง่ายคันนี้เลยครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับรถที่ผมเกริ่นไปด้านต้นนะครับอึดถึกทนนะครับต้อง Toyota Harrier นะครับแล้วก็โฉมนี้เนี่ยสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับดูนะครับความโค้งมนนะครับถือว่าเขาดีไซน์มาได้ดีมากนะครับดูกระจังหน้าเนี่ยขนาดปีเนี่ยค่อนข้างจะลึกนะครับแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยดูไม่เก่าเลยนะครับแล้วก็ออปชั่นให้มาค่อนข้างเยอะนะครับได้มาทั้งกล้องนะครับได้มาทั้งเรดาร์เซนเซอร์นะครับโอ้โหถือว่าครบมากครับ park sensor ให้มา4จุดนะครับแล้วก็กันชนหน้าอะไรต่างๆเนี่ยดีไซน์มานะครับดูไฟหน้านะครับแบ่งนะครับสวยงามนะครับมีเลี้ยวตามด้วยอะไรด้วยนะครับโลโก้ของเขาเนี่ยนะฮะดูโฉบเฉี่ยวนะครับดูเป็นจริงเป็นรูปอินทรีนะน้องอินทรีนะครับเป็นโลโก้สีทองก็ดูสวยนะครับดูแปลกตาไปอีกแบบนึงนะครับไหลไปด้านข้างนิดนึงนะล้อแบบโตโยต้านะครับด้านข้างแบบโตโยต้าเนี่ยเขาทำมาออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับคิ้วด้านล่างโครเมียมนะครับแล้วก็ให้หลังคาแบบสลูปมาด้วยนะครับมีกล้องด้านข้างโอ้โหออปชั่นเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะฮะ Toyota Harrier นะครับรถยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดนะครับดูไฟท้ายนะครับเป็นแบบใสๆนะครับนะสวยงามครับแบ่งสันแบ่งส่วนนะครับสันคมมุมอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสวยนะครับโลโก้ไฮบริดนะครับอันนี้แบตเปลี่ยนแล้วนะครับรถออกจาก TSL นะครับแล้วก็โลโก้นะครับจะเห็นว่าสีเหลือบฟ้าๆอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ของ Toyota แบบเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับท่านที่กังวลนะครับในเรื่องของเขาเรียกอะไรแบตไฮบริดอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะท้ายก็ได้มาแบบไฟฟ้าด้วยนะฮะเดี๋ยวมาตรวจสอบโครงสร้างกันหน่อยนะครับเชิญเลยครับผมจะเล่าเรื่องไปเรื่อยนะในระหว่างนี้นะครับก็ดูนะครับอันนี้กังวลในเรื่องของแบตเตอรี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ยังใช้ได้2ระบบนะครับไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องวางแผนชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับพูดง่ายๆคือ เราสามารถที่จะเติมพลังงานได้ใน2แบบนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยแบตเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้นะครับราคาแบตเตอรี่เนี่ยของตลาดตัวนี้ซ่อมกันอยู่ที่ประมาณแสนบวกลบนะครับ 80,000 100,000 120,000ไม่เกินนี้นะครับราคาตลาดเนี่ยอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วตัวนี้แบตก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับดูไฟดวงที่3หน่อยนะครับก็ถือว่า รถสมบูรณ์เลยแหละ หรือไม่เกรด A เลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยครับไปครับ ด้านในนะครับออกแบบมาค่อนข้างจะสวย โอ้โห นี่ได้ Panoramic Glass Roof นะครับ ได้แบบเป็นแผ่นนะครับ ด้านหลังเนี่ยยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับนะฮะรถนะครับปี 2014 จดปี 57 นะครับ ไปปลายปีนะครับรถนะฮะดูจากเอกสารนะครับนะฮะลำดับที่ 1 นะครับนะฮะรถออก TSL นะครับนะฮะเอกสารเราไว้ในรถนะครับ สามารถตรวจสอบดูได้เลยนะครับ ก็ใครที่จะมาดูรถนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ด้านในนะครับเบาะนะครับเขาให้มาแบบหนังนะครับ แล้วก็ตัดกับ เบาะแบบผ้าสไตล์ญี่ปุ่นครับ ได้การเย็บได้แบบ diamond cut นะฮะแล้วก็มีตัดได้นะครับ สวยงามนะครับ ดูคอนโซลกันหน่อย คอนโซลเนี่ยเป็นแบบสีแดงแบบแดงเลือดนกนะครับ ก็สวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับมีโลโก้อินซีนะครับ ตัวนี้นะครับสวยนะครับ interior ด้านข้างนะครับ ก็นิ่มๆครับ ให้ texture นะครับแบบหนังแท้นะครับนะพวงมาลัยหนังนะครับ จับถนัดมือนะครับ มี Multi-Function ให้ 2 ข้างนะครับ มีเรดาร์นะครับ มี lane change ให้นะครับ เวลาขับก็สามารถที่จะเวลาเปลี่ยนเลนเข้าเลนคร่อมเลนนะฮะเขาจะมีเตือนนะฮะแล้วก็มี Cruise Control มาให้นะครับ เลขไมล์140,000 กว่ากิโลนะครับนะฮะรถเป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดตอนนี้เนี่ยเรา สตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะเงียบมากเงียบจริงนะครับ จอเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ฟังก์ชันเมนูปรับง่ายนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแอร์นะครับเขาให้มาแบบนาโนพูดง่ายๆคือกรองฝุ่นนะครับ ก็เข้ากับยุคสมัยดีนะครับ มีกรองแบบ PM 2.5 นะครับ นี่ญี่ปุ่นใส่ใจสุขภาพมาตั้งแต่แบบ 10 ปีที่แล้วอ่ะพูดง่ายๆนะเขามีระบบนาโนฟอกอากาศให้นั่นเองนะฮะ และเครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยเร่งมาเร่งมานะครับ ถือว่าขับขี่สนุกนะครับ ไล่มาดูคอนโซลกันหน่อยนะครับ สมบูรณ์รถเพิ่งเข้านะครับ ย้ำเพิ่งเข้าผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือเราต้องรีบเอามาอัพโหลดลงโซเชียลลงมาให้เพื่อนๆที่ติดตามเพจอยู่ดูก่อนนะเพราะว่า บางทีไม่ทันลูกค้าที่จับจองรถอยู่ด้านหน้านะครับ ที่ตามเซลล์อยู่คุยกับเซลล์อยู่ที่ร้านเนี่ยเวลาเซลล์เสนอไปปุ๊บบางทียังไม่ทันลงคลิปเลยไปก่อนแล้ว ตัวนี้เนี่ยผมก็พยายามจะออกสื่อให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยยังไม่เคย contact หรือยังไม่เคยซื้อขายกับเราตรงนี้ต้องเร็วนิดนึงนะฮะทักแล้วกด follow ติดตามช่องไว้ก่อนนะครับ ได้ดูปุ๊บต้องรีบจองนะฮะนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปดูด้านหน้าสักนิดหนึ่งครับ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยไปครับ เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นเนี่ยเขาดูแลง่ายนะครับ เป็นเครื่องยนต์2.4 เป็นเครื่องยนต์แบบพูดง่ายๆเครื่องยนต์แคมรี่อ่ะตัวนี้ฝาโช้คมีอ่อนแรงนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ ให้ดูแบบสภาพเดิมๆห้องเครื่องอาจจะเขอะนิดนึงแต่ว่าอายอย่าเพิ่งซูมแล้วกันนะให้ดูอย่างนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาอย่างที่บอกย้ำกันนะฮะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างก่อนนะฮะให้ดูโครงสร้างก่อนว่าดิบๆเดิมๆเวลาเราคัดเลือกรถมาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นรถ เก่าของเสี่ยร้านก่อสร้างนะฮะจังหวัดนครพนมนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเฮียก็อยู่นครพนมนะครับแกก็เอาไป turn เบนซ์นะครับแล้วเอารถสภาพดีๆแบบนี้มา trade กับเรานะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์รุ่นนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะเป็นเครื่องยนต์แบบ Camry แหละ 2.5 นะแล้วก็ใช้ระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ด้านหลังแล้วก็การซ่อมก็ง่ายอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะฮะดูแลกันเดี๋ยวนี้ง่ายมากนะครับตัวนี้นะฮะใครที่ลังเลอยากประหยัดด้วยอยากรักโลกด้วยแล้วก็อยากใช้ระบบที่ไม่ตกยุคก็นี่แหละตอบโจทย์นะครับเป็นรถไฮบริดไฟฟ้านะครับขับได้2ระบบถึงแม้เขาจะเป็นไซส์นี้นะฮะรถหนักประมาณ2ตันนะครับหรือ 2,000 กิโลนะครับตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะไซส์แบบนี้นะครับเขาประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งได้ประมาณสัก25 กิโลเมตรต่อ1ลิตรถือว่าประหยัดมากในยุคนี้และเครื่องยนต์เงียบนะครับดูแลดีช่วงล่างแบบนี้เหมาะกับถนนบ้านเรานะครับก็ไปได้ทุกที่นะครับรถนะครับปี 2014 นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งปี 2014 แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะครับมีใบเสร็จนะครับเรียกดูได้นะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องการซ่อมออปชั่นเต็มภายในอะไรก็ดูจากในคลิปถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วราคานะครับราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับราคานี้ผมบอกเลยไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะครับชอบก็โทรมาได้เลยนะครับและถ้าซื้อต้องการที่จะซื้อออนไลน์นะครับที่ AB Premium Motor นะครับเราส่งไปทั่วประเทศมากกว่า 1,000 คันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ดูคลิปแล้วมั่นใจได้เลยนะครับว่าได้รถตรงปกแน่นอนครับรีบเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.